เอากันเลยครับทุกคนทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตัดไม้กันเนาะ เพราะว่าเอาไปแป๋งหยังก็ แป๋งหยังก็ แป๋งหยังก็ หลามปลาดุกแล้วครับ มา เนี่ย อุ้ย มา ไปกันเลย โอ้โห โอ้โห <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน การทำหลามปลาดุก นี่ ล้างให้เรียบร้อยนะครับ หอมแดง พริก you know ตะไคร้ด้วย ใบมะกรูดเราไม่ตำนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในบอกไม้ไผ่ นี่ ตำให้ละเอียดนะครับ อย่าลืม you know ตำมาก่อนเครื่องปรุงพวกนี้ <laughs> ความฮ้อนเนี่ยต้องถึง โอ้โห พี่ตก อาซาเซโม อาซาเซโม มา เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมยกนี่ผมก็ตำเสร็จเลยดูนะ อ๋อ มาแล้วครับทุกคน เป็นไงล่ะ อันนี้ผมก็ใส่วัตถุดิบไอ้กะปิ เกลือ แล้วก็อายิโนะโมะโต๊ะ รสดี อะไรก็ว่าไปนะครับทุกคน ตามที่เราชอบนะ ก็ตำหยาบๆ ก็ เดี๋ยวพริกใส่ไม่ค่อยเยอะ มา ถึงขั้นตอนที่เรา เฮ้ย อันนี้ล้างเรียบร้อยนะครับทุกคน อย่างกับบอก โอ้โห ไม่ซุกเหรอ ฮะ ไหนๆ อะ <laughs> มา เราใส่ไปค่อยๆ นะครับทุกคน <laughs> อย่างกับขนม ก็อย่างกับขนม ใส่น้ำกันรวดเดียวเนาะ แต่ผมเป็นคนพิธีพิค่อยนะครับทุกคน มา อันนี้ผมก็หมักกับอย่างดีเรียบร้อยนะครับทุกคน ผมหมักแล้วนะ นี่นะครับทุกคน ใส่ไปต่อ กลิ่นเริ่มมาแล้ว เหม็นนะ ไม่ใช่หอม <laughs> หยอกหยอกครับทุกคน ใส่ต่อครับ เยอะพอสมควรนะครับทุกคน นี่ หลามปลาดุกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะ อากาซาเซโม <laughs> ใส่เข้าไปนะครับทุกคน ดูนะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวตามน้ำที่เราต้องใส่ไปด้วยนะครับทุกคน ใส่ครึ่งพอเดียวพอ เดี๋ยวผมเอาน้ำก่อนนะครับ ไป ลุย
A few moments later.
นี่ครับทุกคน อันนี้ผมก็ใส่น้ำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อันนี้ก็คือหลามปลาดุกนะครับทุกคน ย้ำอีกที หลามปลาดุกครับทุกคน ย้ำอีกทีว่าฮ้อนๆ แง่ของแม่ง นี่นะครับทุกคน อันนี้ผมก็เพิ่งตั้งตะกี้นะ อันนี้ใส่น้ำมอกพอประมาณนะครับ มอกอุมีได้ เขาจะทำคล้ายๆข้าวหลามครับทุกคน อันนี้ผมบ่ฮู้ว่ามันจะออกมาดีไว้แย่ครับทุกคน หรือเรียกง่ายว่า จะรอดหรือจะร่วงครับทุกคน อ้าว ผมจะบอกเอาอย่างนั้นปีเตอร์นะครับทุกคน เพราะว่าเขาจะดูก่อนว่าน้ำมันจะเดือดก่อ เพราะว่าข้างในเนี่ยคือมันร้อนมาก แล้วมันหนาตัวทุกคน ไปดูกันนะครับทุกคน ระหว่างรอครับ ไอ้หลามปลาดุกนะครับทุกคน รอ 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 กินมะขามเล่น เอาละครับทุกคนทุกท่าน อันนี้เราก็จะมาดูครับทุกคนว่าจะรอดหรือจะร่วง ดู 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 ไหม้แค่ไหนอ่ะ ดู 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 ก็แท้ตั๋วผมตี้เปียนี่บ่ใจ้หยังแล้วครับทุกคน ให้ทุกคนไปดูคลิปได้เลยครับทุกคน คู่มือการใช้ชีวิตตอนอกหัก นะ ดู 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 โอ้ ฮ้อนเหรอปะ จะรอดหรือจะร่วง โอ้ น้ำเชื่อเหรอ โอ้ อื้อหือ เดือจอมหน่อยไหม <laughs> ลูกน้องลูกน้องลูกน้องบอจอนไอ้กันมั้ง เอาครับทุกคน เปียกหมดเลยอันนี้บอกตรงเปียกหมดเลย มา น้ำหอมโอเค เอาละครับทุกคน เดี๋ยว จิ้มน้ำก่อน เข้มมาก โอ้ ทั้งเข้มทั้งหนาวอ่ะ ดู วันนี้ก็ หลามปลาดุกนะครับทุกคนเฮ้ย <laughs> หลามปลาดุก มันหลามปลาดุกได้ไง <laughs> นี่ครับทุกคน เฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะ ฮ้อน ปลาดุกทั้งตัวอ่ะทุกคนคิดดูอ่ะโอ้ฮ้อนนั่นหรอปะ เอาหมกก้อนขึ้นเอาอ่ะ ผมบอกเลยทุกคน รสชาติอ่ะมันจะเป็นรสชาติแบบ ไอ้ไม้ไผ่และกลิ่นถ่านนะทุกคนมันหอมมากนะมันหอมหวานและแบบ มันกลมกล่อมด้วยอ่ะถ้าเราแบบทำแบบนี้คือใช้เวลาโอ้โห3 ชั่วโมงได้อ่ะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้อ่ะทุกคนเอานะ น่าบ้าอร่อยไหมผมบอกเลยแบบ เต็ม10ให้100รสชาติคือกลมกล่อมอายิโนโมโตะแบบ ฮาโลคูนามิไม่ใช่ละ อ่ะ ลูกปากอ่ะ ส่วนท้ายของมันนี่คือส่วนหัวมัน เฮ้ยทำไมมาอร่อยขนาดนี้วะ เครื่องปรุงนี่ก็ใส่โอ้โห รสดีกะปิอีกนิดหน่อยนะที่ตามอ่ะ อายิโนโมโต้ด้วย หรือเรียกง่ายว่าผงนัว เอาทุกคนทุกคน เอาล่ะร้อน ก็ วันนี้ไม่มีอะไรแม่ก็แค่ มาทำให้ทุกคนมากินหลามปลาดุกแล้วก็ ASMR ไปจากบรรยากาศลมชิวๆไป แม่แรก ไว้วิธีการทำอาหารของแต่ละคนนะครับทุกคน หัวปลา อร่อยป่ะ โคตรจะอร่อยทุกคน อร่อย อร่อย มาทุกคนมา อีกหนึ่งคำสุดท้ายทุกคนก่อนจะไปแล้วครับทุกคนเพราะว่า ก่อนจะไปแล้วเดี๋ยวก่อนจะไป โอ้ย เดี๋ยวต้องสายกลางก่อนมา คำก่อนสุดท้ายจะปล่อยครับทุกคนเพราะว่า ต้องไปทำงานอย่างอื่นอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคน บายบายเจอกัน Bird Nong Krating คลิปจันทร์พุธศุกร์ ปลาดุกครับ หลามปลาดุกหลามปลาดุก ตักกินตักกินแต่ละคนตักกินตักกิน ดู พวกเขาไหน ผม